สวัสดีครับ ลองมาชมคันนี้ดูนะครับ Honda Cb หกห้าศูนย์ F รถคันนี้จดทะเบียน สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย กว่ากิโลนะครับ คันนี้มีของแต่งนะครับ ชุดท้ายสั้นแต่งนะครับ ไบเกอร์ มีท่อเป็น slip on นะครับ ทรง Akrapovic นะครับ shorty กาดหม้อน้ำแต่ง crash bar กระจกปลายแฮนด์ชิวหน้านะครับ ล้อทำสีทองนะครับ มีแต่แต่งเป็นแต่ไฟฟ้านะครับ ชุดเกียร์โยง รถสภาพดีนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ รถสวยจากร้านเรา เค พี Pro Superbike ครับ